คุณจตุพรพรหมพันธ์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าความเป็นตัวตนของอดีตนายกทักษิณถ้าไม่เห็นว่าตัวเองเพลี่ยงพล้ำจะไม่เดินทางไปหาใครก่อนเพราะฉะนั้นการเดินทางไปพบคุณอนุทินเพราะตนรู้ว่าเหตุการณ์เดือนหน้าไม่ว่าจะเป็นวันที่เจ็ดสิงหาคมหรือวันที่สิบสี่สิงหาคมกรณีของคุณเศรษฐาและพรรคก้าวไกลมันจะเกิดจุดเปลี่ยนทางการเมืองและสปอตไลท์ก็ฉายไปที่คุณอนุทินชาญวีรกุลเพราะฉะนั้นภาพที่ปรากฏในแวดวงก็รู้กันว่าไม่มีใครรู้เช่นเห็นชาติพรรคเพื่อไทยได้ดีเท่ากับพรรคภูมิใจไทยเขาเจ็บช้ำน้ำใจกันตอนที่ทำไว้กับคุณสมัครสุนทรเวชเพราะฉะนั้นท่วงทำนองมัทุรสวาจาและมือประสานสิบทิศอย่างคุณอนุทินอย่างไรเขาก็สุภาพเรียบร้อยอยู่แล้วพรรคภูมิใจไทยหรือคุณอนุทินอย่างน้อยก็ต้องคิดว่าก่อนหน้านี้เคยถูกทุบเรื่องกัญชาล่าสุดสุดท้ายก็มาคลายออกเหมือนกับสร้างเรื่องมาก่อนทั้งที่ไม่ควรไปสร้างแม้แต่คุณสุวัจน์ก็ยังเคยถูกทำให้ต้องยุบพรรคมารวมกับพรรคไทยรักไทยงานนี้ดูเหมือนจะเรียบร้อยแต่คนที่ถูกทุบขนาดนี้เชื่อว่ามันคงไม่ง่ายให้ดูปรากฏการณ์ว่าวันที่เจ็ดการยุบพรรคก้าวไกลที่ไม่ไปตามจุดนัดพบประมาณยี่สิบบวกลบหรือไม่ต่ำกว่าสิบห้าคนอย่างแน่นอนส่วนคุณเศรษฐามีแนวโน้มที่จะไม่รอดและทีนี้ถ้าคุณเศรษฐาไม่รอดก็จะเกิดคนอย่างคุณเฉลิมเพิ่มขึ้นอีกในพรรคเพื่อไทยและเสียงที่เหลือของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยจะเหลือไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง
เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องการเมืองครับวันนี้วันเกิดอะไรของคุณทักษิณหรือพี่เหลี่ยมที่น่ารักของผม นะหน้าก็เหลี่ยมจิตใจก็เหลี่ยมความคิดก็เหลี่ยมให้สัมภาษณ์ บอกว่าช่วงนี้โอ้เศรษฐกิจไม่ดีประชาชนเป็นหนี้เยอะ เดี๋ยวผมจะเสกคาถาเรียกเงินมาให้นะโอ้จุกรู นะยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่เหลี่ยมขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าแกล้งป่วย นะขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าแกล้งป่วย เวลาอยู่นอกคุกเนี่ยมันฟิตเลยนะ ฟิตปังเลยพอจะติดคุกขึ้นมาแล้วก็เป็นไงโรคหัวใจความดันเบาหวานหาอะไรแม่งมาหมดหวานดันใจมาครบ หายใจไม่ออกมั่งนอนเรือนจำก็ไม่ได้หมอรักษาไม่หาย คนอะไรเลี่ยมเหลี่ยม นะนะนะครับคนแม่งเหลี่ยมจริงๆเลย นะในโลกนี้มีใครเหลี่ยมมากกว่าทักษิณมีไม่มีแล้วคนที่นี่เขาเรียกว่าคนเหลี่ยม หน้าก็เหลี่ยมหัวใจก็สี่เหลี่ยมนะครับ นะความคิดก็เหลี่ยมนะแกให้สัมภาษณ์บอกประชาชนเป็นหนี้เยอะ สงสารประชาชนที่จะเสกคาถาเรียกเงินมาให้ จุกรู นะครับ คำพูดแบบนี้ต้องไปหลอกหลานแล้วมั้ง มาหลอกประชาชนคงไม่เชื่อหรอก เนี่ยเนี่ยพี่น้องก็บอกว่าอะไรเหลี่ยมทุกดอกจุกรู้ โลกอะไรเนื้อเนื้ออะไรเนื้อเอ็นเปื่อยนะอืมหรือตุ๋นประชาชนจนเปื่อยก็ไม่รู้ นะครับออกมาอีกแล้วครับเสกคาถาเรียกเงินมาจุกรู พรรคเพื่อไทยก็เป็นไง นะรับสนองนโยบายพี่เหลี่ยมเตรียมเสกครับเสกอะไรครับ เอาเงินภาษีมาแจกประชาชนครับ นี่คือความคิดของเขาครับ นะครับนะเราต้องกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเอาเงินภาษีของประชาชนมาแจกประชาชนหลังจากนั้นประชาชนก็ต้องใช้หนี้คืนครับ เพราะเงินภาษีครับ นะเงินที่มีจำกัดครับ นะนะครับก็เอามาเลยแจกซะ เพราะอะไรสมัยหน้ามีการเลือกตั้งก็จะเลือกเพื่อไทยเพราะอะไรบอกแล้วประชาธิปไตยกินได้เลือกเรานะครับเราจะแจกเพิ่มครับ เงินใครครับเงินพี่เหลี่ยมหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับเงินภาษีจ้า นะมีนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการเอาเงินภาษีมาแจกผมว่าใครก็ทำได้ลุงตู่ก็ทำได้ นะครับไม่แปลกใจเลยเศรษฐกิจย่ำแย่ทุกคน นะลำบากในยุคนี้คนคิดถึงลุงตู่เพราะอะไรสมัยลุงตู่เนี่ย แกก็บริหารจัดการประเทศในระดับที่พอใช้ได้สอบผ่าน แต่ไม่ได้ถึงขนาดดีเลิศประเสริฐศรีแล้วสามารถบริหารประเทศในลักษณะใช้ได้นะ นะครับอาจจะไม่ดีที่สุดนะครับแต่พอมาเปรียบเทียบกับรัฐบาลทักษิณอุ้งอิงเศรษฐาเนี่ย รัฐบาล เขาเรียกอะไรจันทร์ส่องหล้าเนี่ยปรากฏเป็นไงเศรษฐกิจย่ำแย่คนเลยมองลุงตู่เป็นคนดีไปเลยคิดถึงลุงตู่เพราะอะไรลุงตู่อยู่ในอำนาจ แปดเก้า ปี มันเศรษฐกิจมันก็ยังดีกว่านะดีกว่ายุคของพี่เหลี่ยม นะคนเลยบอกต้องร้องเพลงคิดถึงลุงตู่กันเต็มไปหมดตอนนี้ นะครับ นะเพราะอะไรมันเป็นการกระทบกระแทกแดกดันให้เห็นว่าการบริหารราชการของคุณเนี่ยมันห่วยแตก นะ การบริหารราชการของคุณห่วยแตกวันๆไม่มีอะไรอย่างที่บอกสร้างภาพถ่ายรูปอีเวนต์สร้างภาพถ่ายรูปอีเวนต์วันๆไม่มีอะไรลงพื้นที่ถ่ายภาพแถลงข่าวอีเวนต์ ผลงานไม่มี แบบเฉลิมบอกไงผลงานของเศรษฐาคืออะไร พาเมียไปรำวงที่สุโขทัย <laughs> พี่เหลิมนี่ลีลานี่เหลือแดกเลยนะจริง นะเขาบอกในในทะเลมีฉลามในสภามีเฉลิม ตอนนี้ถึงแก่หน่อยแปดสิบกว่ายังไม่รู้พี่เหลิมเนี่ยนะครับแกบอกว่าผลงานเศรษฐาในการเป็นนายกคืออะไร พาเมียไปรำวงที่สุโขทัยจุกรู ว่าแล้วก็ต้องรำวงกันเลยนะครับเนี่ยรำวงเลยเนี่ยนะนะรำวงเลยพี่เหลิมแกบอกเนี่ยผลงานอ่ะผลผลงานผลงานของพี่เศรษฐาเนี่ยครับพาเมียไปรำวง ปากแกนะปากจริงนะพี่เหลิมเนี่ยอยู่ใกล้ๆจะหอมแก้มสักทีนะจุกรู นะนกอะไรอ่ะไอรักชนกยังบอกเลยยินดีกับพี่วันนะ ย้ายออกเพื่อไทยคู่ปรับเก่าไปอยู่กับลุงป้อม นะครับอยู่ลุงป้อมเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะแกจะจำอะไรไม่ค่อยได้ นะครับไปหาลุงป้อมลุงป้อมสวัสดีครับลุง เอ่อมึงเป็นใครนะผมวันน่ะไม่รู้ไม่รู้คือลุงป้อมเนี่ยจะไม่รู้อย่างเดียวข้อเสียเนี่ยแกจะ ความจำสั้น นะครับนะก็อยู่กับลุงป้อมดีเป็นคนน่ารัก นะแกก็อยากยังไงก่อนตายก็ขอกูเป็นนายกสักเจ็ดวันได้ไหม ใครอยากได้ตำแหน่งอะไรไปเลยเจ็ดเจ็ดวันก่อนตายแล้วขอกูเป็นหน่อย จุกรูจะให้กูใส่เสื้ออะไรยังไงทำตัวเป็นวัยรุ่นได้หมดอ่ะขอสักเจ็ดวันนะไม่เป็นนายกเนี่ย นะครับเดี๋ยววันที่สิบสี่สิงหาเนี่ยเขาก็จะจะมีการตัดสินคดีเศรษฐาเนี่ย หลายๆคนบอกเศรษฐาไม่น่ารอดนะงานนี้ ไปตั้งพิชิตเป็นรัฐมนตรีทั้งๆที่รู้ว่าเคยติดคุกคดีละเมิดอำนาจศาลเคยโดนลบชื่อเรื่องจริยธรรมจากสภาทนายความเนี่ยแนวโน้ม เขาบอกเศรษฐาอาจจะไม่รอดไม่รอดเนี่ยลุงป้อมบอกว่าขอกูสักเจ็ดวันก่อนตายได้ไหมอืมจริงๆนะถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้ลุงป้อมแกเป็นนะเพราะลุงป้อมแกก็มีประสบการณ์นะเป็นรองนายกเป็นผบทบเป็นอะไรมาเยอะนะ ขอกูสักเจ็ดวันได้ไหม นะขอกูหน่อยนะครับจริงๆนะอยากนะครับอยากจะให้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ให้ลุงป้อมแกเป็นสักเจ็ดวันก็ยังดีแกสุขภาพไม่ค่อยดีหรอกแกเป็นไม่นานหรอก นะไม่ต้องไปไล่แกออกหรอก นะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากให้ลุงป้อมแกเป็นนะ อาทิตย์สองอาทิตย์เดือนนึงก็ยังดีนะ นะแกก็เป็นคนน่ารักนะเรื่องลุงป้อมเนี่ยผมว่าเป็นคนน่ารักใครยังไงนะผมว่าแกเป็นคนน่ารัก จุกรูนะครับเเห็นได้ข่าวไปเดินทางไปปารีสไปดูบอลเบิร์นอะไรต่างๆเนี่ยนะ เดินก็ไม่ค่อยไหวแต่ใจก็สู้นะไปดูเชียร์บงเชียร์บอลอะไรของแกน่ะอืมใจสู้ไปถึงปารีสเลยนะเนี่ยผมก็เพิ่งกลับจากปารีสมานะดูข่าวแล้วแม่งน่ากลัวนะเขาบอกว่าอะไรมีการก่อวินาศกรรมอะไรต่ออะไรจะนะอะไรรถไฟฟ้าใต้ดินอะไรต่างๆน่ากลัวไปหมดอ่ะไม่น่าเชื่อนะมหานครปารีสเนี่ยจะมีเรื่องอะไรแบบนี้ นะผมก็มีเพื่อนอยู่ที่ปารีสเนี่ยเยอะเลย นะครับก็เพิ่งกลับมานะครับฝรั่งเศสก็เป็นเมืองที่มันแบบเต็มไปด้วยอารยธรรมความเจริญใน อาณานิคมอะไรต่ออะไรต่างๆเป็นเป็นประเทศที่เจริญมากอ่ะน่าเที่ยว นะครับก็มีเวลาก็จะไปปารีสใหม่แล้วก็ไปลอนดอน เมืองที่ผมดูแล้วผมน่าจะชอบที่สุดคือลอนดอนมหานครลอนดอนเนี่ยแม่งเมืองไฮโซ อยากจะไปอยู่สักเดือนนึง นะครับเนี่ยเดี๋ยวว่าจะเลิกจัดรายการเนี่ยไปอยู่ลอนดอนสักเดือนนึง วันนึงมาทำหาแล้วก็เที่ยวอย่างเดียวแล้วก็เต็ดกินไวน์นะชอบนะ คือผมชอบลอนดอนนะมันเมืองที่มันแบบหรูหราไฮโซดีแล้วเราแม่งก็เป็นคนบ้านนอกเลี้ยงควายมาก่อน นะพอไปเจอเมืองอะไรที่มันดูแล้วแบบมีความเจริญเจริญมีอะไรเงี้ยชอบ นะครับนะชอบเป็นเมืองที่น่าอยู่มากนะครับอ่านะครับ นะเอ นะครับคิดถึงลุงตู่นโยบายคนละครึ่งกระตุ้นได้ดีมาก นะครับนะนะครับ นะมีคนบอกไปมาแล้วสองครั้งละจ้า ถ้าเศรษฐาโดนถอดถอนแล้วโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะเจ๊งไหมมันไม่แน่หรอก ในโลกนี้แม่งไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ นะครับอืมนะครับ ทักษิณบอกว่าอะไรครับเขาถามถึงเรื่องเฉลิมบอกเลยโอ้ย ผมสงสารเขาเขาแก่แล้วเขาท้าดีเบตว่าไง อ๋อผมไม่ดีเบตนะครับผมสงสารเขาเขาแก่แล้ว สงสารหรือสมเพชเหมือนกันหรือเปล่า นะครับสมเพชหรือเปล่าครับ นะนะครับคำพูดคำจาของคุณทักษิณถึงคุณเฉลิมเนี่ย สงสารเขาเขาแก่แล้วไม่ไม่อยากดีเบตกับเขา นะครับทั้งทั้งสองคนก็เคยเป็นเพื่อนรักกันช่วยเหลือกันเฉลิมก็แฉชิบหายเลย ผมเคยทำไอ้นักการไอ้นักธุรกิจคนที่มาเล่นการเมืองนะทำให้มันจนรวยเลยรวยแล้วรวยอีก นะทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ไปจากผม นะผมไม่อยากเอ่ยชื่อมัน นะไม่เอ่ยชื่อก็รู้ว่าแม่งคือใครอ่านะ ใครๆแม่งก็รู้ว่าหมายถึงพี่เหลี่ยม ผมเคยช่วยเหลือมันเรื่องอสมทเรื่องนั่นเรื่องนี้อะไรต่างๆเหลิมก็เริ่มลำเลิกบุญคุณแล้วนะแล้วก็เริ่มแฉแล้ว นะฟังแล้วเข้าใจได้ว่ามึงรวยเพราะกู มึงคือนักธุรกิจคนหนึ่งที่มาเล่นการเมืองจนร่ำจนรวย อ่านะ กูทำนองว่ากูช่วยเหลือมึงจนรวยนะทำนองนี้ฟังแล้ว นะผมฟังแล้วเข้าใจเป็นแบบนั้นไม่รู้เข้าใจผิดหรือถูกไม่รู้ กูเคยช่วยเหลือมัน ช่วยเหลือมันจนร่ำจนรวยแล้วไอ้คนเนี้ยอย่าไปเอ่ยชื่อมันเลย นะเออคนคนนี้แม่งรวยแล้วอะไรทำนองนี้แหละ นะครับจนร่ำจนรวยเลย เออนะถ้าไม่มีเหลิมก็ไม่มีมันหรอก อะไรทำนองนี้นะครับก็ว่ากันไปก็แฉกันไปครับ ว่า เออพี่เหลี่ยมหรือพี่ทักษิณรวยมาจากอะไร เออนะรวยมาจากทำการค้าสุจริตหรือรวยมาจาก เส้นสายหรืออะไรทำนองนั้นแกจะแฉก็อยากให้แฉมานะครับเราจะได้รู้ว่าไอ้คนที่รวยมาแบบรวดเร็วแบบคุณทักษิณเนี่ยมันรวยมาจากอะไร ค้าขายโดยสุจริต หรือว่าเส้นสายอืมนะครับจะได้รู้นะครับนะจากนักธุรกิจเป็นการเมืองก็กลายเป็นนักธุรกิจการเมือง เพราะฉะนั้นเมื่อนักธุรกิจมาบวกการเมืองนักธุรกิจก็คิดแต่กำไรขาดทุนบุญคุณไม่มี หมดประโยชน์ก็เป็นไงดีดออกจากกลุ่มไลน์เลย นะไม่ดีดเองก็บอกแล้วลูกสาวดีดกดมันออกไปอิง ปิ้ง <coughs> หนูจัดการเรียบ <coughs> เรียบร้อยแล้วจ้าคุณพ่อ ก็ดีดมันออกไปจากกลุ่มไลน์ คนไหนมันหมดประโยชน์มันก็เอาไว้เท่านั้นน่ะผมคิดเอาเองนะ อิงก็ต้องดีดไปดีดคุณอาเหลิมไปอยู่แล้วไม่มีประโยชน์ วันๆก็บอกจะย้ายพรรคย้ายพรรคอืมก็ด่าพ่อหนูหนูก็ต้องดีดออกไป ธรรมดาแล้วครับ เพราะว่า ทักษิณก็บอกอยู่แล้วว่าเขาก็จะไม่เล่นการเมืองล่ะแต่เขาจะให้คำปรึกษาลูกสาวเขาจะเป็นหัวหน้าพรรคแม่งก็ต่างอะไรกัน ก็เท่ากับสั่งลูกไปจัดการนู่นจัดการนี่ประเทศนี้ก็เป็นของเขาอ่ะพูดง่าย นายกก็เหมือนอะไรบางคนก็บอกหุ่นก็บอกหุ่นเชิดตัวสำรองนอมินีก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะ นะเศรษฐาก็แบบได้ได้เป็นนายกก็เป็นนายกที่มัน มีอำนาจที่แท้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ดูหน้าดูตาก็เลอะละเลอะละนะอะไรเงี้ยนะ นะ คนไปถามว่าคนคิดถึงลุงตู่กันหนักเลยทำไงเดียก็บอกว่าเออท่านอยู่มานาน แปดเก้า ปีมีผลงานเยอะอืม เป็นเรื่องปกติอืมมันไม่นะ ลุงตู่เนี่ยมีผลงานเป็นเรื่องปกติแต่เศรษฐาคุณไม่มีผลงานเนี่ยแม่งเรื่องผิดผิดปกตินะ คุณบอกว่าลุงตู่อยู่มาแปดปีก็ต้องมีต้องทำประโยชน์ไว้ก็ต้องเป็นเรื่องปกติ อ้าวแล้วคุณอยู่มาเนี่ยจะปีแล้วเนี่ย ไม่มีผลงานหาอะไรเลยอย่างนี้ถือว่ามีเรื่องเป็นเรื่องผิดปกติหรือไม่อย่างไรในฐานะที่ผมเป็นประชาชนนะ นะผมมาอยากรู้ว่าเออเฮ้ยนายกเนี่ยสิบเดือนผลงานมีอะไรบ้างนะ นอกจากพาเมียไปลำวงอ่ะที่สุโขทัยแบบที่เฉลิมพูด วันๆก็ลงพื้นที่ถ่ายรูปลงพื้นที่ถ่ายรูปเดินทางไปต่างประเทศไปนู่นจับมือคนนั้นคนนี้ไปยืนเตะท่าที่มิลานอิตาลี นะกูยังไม่ได้ไปอิตาลีเลยว่าจะไปนะไปยืนเตะท่าบ้างโอ้โหนะแต่ว่ากูก็ต้องจ่ายเงินเองอะแต่เศรษฐาไปไงไม่ต้องหรอกเงินภาษีนั่ง เครื่องบินอย่างดีเลยค่าทาสบริวารยืนแอคอาร์ตกันโอ้โหนะ นะ กินหรูอยู่สบายเงินใครล่ะเงินกูเงินภาษี จริงไหมครับพี่น้องถ้าพี่น้องเห็นว่าพี่เดพูดดีก็ต้องกดไลค์กดแชร์อะไรไปไม่ใช่นั่งฟังกันเพลินพี่เดแม่งก็ไม่มีใครดูละ พี่เดก็นั่งเห่านั่งหอนกันจุกรูอยู่คนเดียว นะครับเพราะนั้นดูเสร็จแล้วก็กดไลค์กดแชร์ว่าเออช่วยพี่เดเขาหน่อยพี่เดเขาไม่รับบริจาคไม่รับตังค์ นะแต่ก็ช่วยกันอะไรกดไลค์กดแชร์ไม่ใช่ดูแม่งไปไม่แชร์เชอห่าเลยพี่เดก็ตายห่าเนี่ย นะครับวันนี้ไปไปลพบุรีก็ไปเจอท่านนายกอบต อะไรพรหมมาศหรืออะไรเนี่ย นะครับแล้วก็เจอท่านนายกอบต เอฟ ซี นะท่านนายกบีแล้วก็เจอเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรแซ่บๆอะไร ก็แวะเข้าไปนั่งกินแล้วก็ถ่ายรูปกันมาก็กินฟรีตามเคยก็กราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะ ไปที่ไหนก็กินแล้วไม่ต้องจ่ายเลยไปบุรีรัมย์ก็ไม่ต้องจ่ายกินไวน์กินอะไรต่าง กินเสร็จไม่พอไม่ต้องจ่ายเสร็จนะส่งไวน์ใส่ท้ายรถก็มาตั้งหลายขวด นะมี เอฟ ซี แม่งก็ดีอย่างเงี้ย กินที่ไหนก็ไถแม่งที่นั่นอ่ะจริงๆไม่ได้ไถแล้วครับเตรียมตังค์ไปจ่ายแล้วเขาไม่รับตังค์ครับเขาบอกตังค์พี่เดเนี่ยใช้ไม่ได้เขาบอกคราวหน้ามาลพบุรีนะครับ นะเลี้ยงดูปูเสือลงลงโรงแรมนะครับเขาจัดให้หมดไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาท นะครับมีคนดูแลบีบนวดครบ นะนวดกระป๋องกระปูอะไรมีเรียบร้อยโอ้โห เอฟ ซี ที่ลพบุรี มึงทำกับกูถึงขนาดนี้เลยนะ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 ครับนะก็ดูแลกันขนาดนั้นนะผมก็บอกไม่เป็นไรแล้วครับผมมีตังค์จ่ายก็บอกไม่ได้หรอก นะถ้ามาลพบุรีเนี่ยเงินไม่ต้องใช้ นะก็เจอท่านนายกอบตก็น่ารักผู้หญิงนะคุณบีนะก็คนดีแต่ก็ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ไปหน่อยก็อยากให้ลดน้ำหนักนะฮะ นะเขาเรียกอะไรอะไรอบตอะไรวะผมมาดหรืออะไรนะก็ต้องขอบคุณท่านนะเป็นคนใจดีอ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะกูก็ลืมไว้นะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บเสด็จนะครับอยู่ที่พรหมมาศนะ นะครับนะท่านนายกอบตก็ที่นายกบีก็ขอบคุณนะ นะครับขอบคุณที่ให้แดกฟรีพูดง่ายนะเอาพูดตรงๆเลยอะนะก็ไปกินฟรีอะนะแต่เราไม่ชอบกินฟรีนะ ผมไปที่ไหนก็อยากจะจ่ายตังค์แต่ก็ไปนั่งกินเหล้ากินไวน์ที่ไหนก็ส่วนใหญ่ถ้าเจอ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องจ่ายในกรุงเทพนี่ก็เหมือนกัน นั่งกินเสร็จบางทีหมื่นสองหมื่นก็บอกจ่ายเรียบร้อยแล้วพี่เดแล้วมีไวน์กลับอีกสองขวดโอ้โหดีนะ กูแม่ก็ติดเหล้าติดไวน์ก็เพราะเงี้ยเพราะว่าอะไรติดเหล้าติดไวน์ฟรี นะครับ อ้าวก็จบไปแล้วอ่าก็มีเรื่องอของพี่เหลี่ยมทักษิณก็ก็พูดถึงเฉลิมบอกว่าแกแล้วสงสารเขานะเขาบอกเขาท้าดีเบตนะโอ้สงสารเขา นะครับไม่ต้องไปสงสารเขาหรอก นะครับดีเบตเขาเลย นะโต้กันเลยประเด็นนั้นประเด็นนี้เขาบอกเนี่ยเจ๊งแน่ digital wallet เนี่ย นะครับแล้วรัฐบาลเพื่อไทยเจ๊งแน่เฉลิมบอก นะครับนะบิ๊กแจ๊ก็หนักเลยนะ ผมมาเข้าข้างพี่เหลิมแล้วก็หลานวัน นะครับเพราะบิ๊กแจ๊ก็เป็นต้นเหตุในการโดนโดน วันเนี่ยโดนถีบออกจากพรรค ก็บอกนะเขาเนี่ยจะคบพี่เหลิมพี่เหลิมไม่เคยทุจริตคอร์รัปชันไม่เคยคดโกง แต่คนบางคนเนี่ยทุจริต นะเอ่อทุจริตลูกติดยาอะไรก็ไม่รู้ก็หมายถึงใครก็ไม่รู้ นะครับนะตอนนี้ก็สาวไส้แดกกันใหญ่ตอนเนี้ยมีมีไส้มีอะไรทุกคนเนี่ยแม่ก็สาวกันเพลินเลยกูแล้วชอบที่หมายแม่งสาวไส้กันคนเราเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกัน เคยสนิทกันพอตอนหลังเนี่ยแม่งเกลียดกันเนี่ยแม่งก็สาวกันน่ะยับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมวิเคราะห์นะ ทักษิณกับเฉลิมทะเลาะกันเนี่ยผมว่าเพื่อไทยแม่งเสียหายเพราะ เอฟ ซี เฉลิมแม่งก็เยอะ เอฟ ซี วันอยู่บำรุงแม่งก็เยอะ นะเพราะคนชอบสไตล์แบบวันอยู่บำรุงเนี่ยก็เยอะนะชอบสไตล์แบบพี่เหลิมก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วงานเนี่ยพี่เหลิมแม่งใจถึงเนี่ยแก่แล้วกูไม่กลัวตายแล้วกูแฉแม่งก่อนตายเนี่ย ประชาชนแม่งอยากจะรู้ว่าลากไส้เนี่ยทักษิณเนี่ยที่ผ่านมาเคยทำดีทำชั่วอะไร คนมันอยากรู้นะ อยากจะรู้ว่าเออคนแบบนี้นะเคยมีคดีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันติดคุกติดตารางหนีคดีกลับมาแล้วก็ไม่ยอมติดคุกแต่ตอนนี้จะมาทำตัวเป็น นายกตัวจริงบริหารประเทศเนี่ย นะก็ลากไส้ลากอะไรมาในสังคมมันอยากรู้ ว่าสิ่งที่คุณทักษิณจะทำเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับประเทศชาติจริงหรือไม่ผมอยากให้ลากไส้มันนะ มีกี่ขดมีอะไรต่างแฉกันได้ยับไปเลย นะเพราะเพราะเพราะผมอยากรู้อะนะครับอันนี้ก็คือเรื่องการบ้านการเมืองที่นำมาเล่าสู่กันฟัง นะคนเราถ้าการเมืองเนี่ยจากเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ยแม่งยับ เพราะอะไรมันจะรู้ไส้รู้พุงกันนะครับนะ นะจริงดีไหมครับพี่น้องครับ นะ นะเคยติดคุกสักวันไหมพี่เหลี่ยมนะครับนะนะครับกดถูกใจแชร์แล้วขอบคุณครับยิ่งแฉยิ่งดีครับแฉให้เยอะ นะครับขอบคุณคุณยูนะครับขอบคุณทุกท่านมานะครับเอาให้หนักครับหนีเสือป่าจระเข้อ่าเก่งจุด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 เอาแฉก่อนตาย นะครับนะลากออกมาทุกคนโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ พี่เดพูดมันมากนะเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดด้วย นะคนปากหมาแบบพี่เดนี่มึงเหลือน้อย ส่วนใหญ่ไม่ติดคุกก็รับหมายศาลไปนะหรือไม่ก็โดนกระทืบตายก็เหลือแต่พี่เดนะแกเป็นคนแบบตรงไปตรงมาอะไรไม่จริงแย้งเลยนะไม่จริงแย้ง นะ ท้าเพื่อไทยขับลุงเหลิมครับนะลุงเหลิมไม่ยอมขับเพื่อไทยเขาก็ฉลาดนะเขาไม่ขับลุงเหลิมเพราะอะไร เพราะขับไปก็เสียสสมาติดปาร์ตี้ลิสต์ไปด้วย ส่วนลุงเหลิมก็ท้าเหยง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 ก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เหลี่ยมเขาไม่ขับหรอกขับไปก็เสียสส ประเด็นแม่งมีอยู่แค่นี้ไม่มีหาเลยเลยปัญหาแบบสมการง่ายๆชาวบ้านถ้ากินข้าวฟังรายการพี่เดนะ นะ ลุงเหลิมเนี่ยก็เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์เพื่อไทย นะลูกแกน่ะไปแล้วแกไม่ได้เป็นสส วันน่ะ คราวนี้เนี่ยพ่อก็อยากให้ขับไปกูก็ไม่ได้อยากอยู่เพื่อไทยหรอกแต่เพื่อไทยเขาบอกอ่ะจะขับมึงไปได้ไงขับมึงไปมึงก็ได้สสไปด้วยกูเสียไปหนึ่งที่เพราะเพื่อไทยก็ฉลาดเหลิมก็ฉลาดฉลาดพอกันไม่ใช่เหลิมฉลาดอยู่คนเดียวเรื่องราวแม่งมีอยู่แค่ในการเมืองไม่มีหาเลยครับเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆจบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามรายการพี่เดแล้วแม่งต้องฉลาดจำไหม นะต้องฉลาด นะเออ เขาบอกอะไร เขาไม่ขับลาออกเองนะลาออกแม่งไม่ได้เป็นสสดิ นะ ป๋าเหลิมแม่งไม่ใช่คนโง่อะเขี้ยวลากดินเนี่ยเดินเนี่ยผมถลอกเลย นะลุงเหลิมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดตามรายการพี่เดทุกคนแม่งจะฉลาดจะรู้ว่าสันดานนักการเมืองเนี่ยแม่งพอกัน ผมไม่อยากจะเรียกว่านิสัยเขาเรียกสันดาน นะสันดานเนี่ยมันยิ่งกว่านิสัยสันดานเนี่ยมันขุดยากเป็นสันดานของนักการเมืองเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ย จะบอกทุกคนไปเดี๋ยวแม่งก็ฟ้องอีกว่าไอ้พวกนี้แม่งไม่ได้หรอกพอพูดถึงมันแม่งก็ฟ้อง พูดพูดก็ฟ้องนะนะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็สันดานนักการเมืองบางคนบางท่านก็เป็นอย่างนี้นะมันยาก ผลประโยชน์ล้วนๆไม่มีหาแล้ว นะบางคนอยู่เพื่อไทยแต่หัวใจภูมิใจไทยแม่งก็เยอะ จะให้กูบอกไหมล่ะใครอ่ะ เออกูก็รู้จักอยู่หลายคนนะ แม่งยังบอกเลยนะสมัยหน้าเนี่ยหายไปครึ่งพรรคหรือเปล่าหายไปไหนอ่ะก็จากเพื่อไทยไปภูมิใจไทย ทำไมภูมิใจไทยเพราะเราไปอยู่แล้วมันจะภูมิใจเพราะอะไรอยากได้เงินก็ได้เงิน คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง ให้เจ้าภาพจงเจริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้เงิน คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอยู่พรรคไหนมันจะมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าอยู่ภูมิใจไทยเนี่ยขอให้เจ้าภาพจงเจริญเข้าใจไหมเพราะภูมิใจไทยเนี่ย เลือดสีน้ำเงิน นะครับ ใครๆก็อยากไปพักพิงบ้านหลังนี้มีแต่ความสุข เงินก็เยอะเส้นก็เยอะศัตรูก็น้อย นะทำการเมืองแม่งก็ไปไง ไหลได้ไปทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้เลี้ยวซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ฝ่ายประชาธิปไตยก็ได้อนุรักษ์นิยมก็ได้ มันได้หมดอ่ะ เข้าได้ทุกซอยใช้ได้ทุกซิมไม่ว่าจะเป็น Android อ่าอะไร iPhone ได้หมดครับถ้าสดชื่นหัวเว่ยก็ได้อะไรก็ได้หมดเพราะอะไรนโยบายเขาเป็นไงพร้อมเสียบ แล้วนโยบายเขาไม่เป็นฝ่ายค้านเขาค้านไม่เป็นภูมิใจไทยในรัฐบาลเสมอ รักเธอเสมอเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนในพรรคเพื่อไทยที่ผมรู้จักนะครับนะตัวอยู่เพื่อไทยหัวใจ ภูมิใจไทยเนี่ยมันเยอะ นะครับเพราะอะไรอยู่ดีกินดี ไม่หักหลังไม่อะไรต่างๆรักษาคำพูด ที่สำคัญคือรักษาคำพูดไม่ใช่ว่าเออ เอ็งไปทำแบบนั้นแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวกูจะให้มึงเป็นอย่างนั้นนะสักพักแม่งให้เป็นหกเดือนแล้วเรียบร้อยปลดไปเรียบร้อยแล้ว นะอืมบางคนก็ยอมตบัดสัตว์แทนพรรคเลย นะยอมตบัดสัตว์ยอมเสียคำพูด เป็นหัวหน้าพรรคต้องกลืนเลือดจนต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคได้เป็นรัฐมนตรีแค่นั้นแหละหกเดือนหลังจากนั้นก็โดนปลดครับตอนนี้หายหัวไปแล้ว ดังสาร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็จะมีคนที่จะเป็นสสเนี่ยอยากจะย้ายไปอยู่เพราะอะไรอุดมสมบูรณ์น่ะ ทั้งนะอุดมสมบูรณ์หมด ข้าวปลาอาหาร ขนมนมเนยมันเขาดูแลดีอ่ะเท่าที่ผมทราบมานะ เป็นพรรคที่ดูแลเด้อ นะครับ นะดูไปกันตอนนี้เป็นไงสวเป็นไงร้อยห้าสิบเสียงสีน้ำเงินหมดเลย เวลาเขาเวลายกมือปุ๊บไงพรึบ เห็นชอบเห็นนะ นะครับนะไม่ต้องไปอ่านหรอกเรื่องอะไรอ่ะพอถึงเวลาประชุมปุ๊บเขาก็บอกมา อ่าธงเราเป็นแบบนี้นะยกพรึบเห็นชอบเห็นนะ นะครับมันเรียบร้อยเลยมันมันบ้านเมืองมันมันมันจบแล้วนะเพราะฉะนั้น connection เนี่ย น้ำเงินเนี่ยนะ นะครับนะของอะไรภูมิใจไทยไปถึงสวเนี่ยโอ้โหมัน เบ็ดเสร็จอะใครคุมสวได้ก็คุมองค์กรอิสระได้ องค์กรอิสระมีอะไรมีศาลรัฐธรรมนูญเลือกผู้พิพากษาเลือกปปชตรวจสอบทุจริต สมมติว่าคุณโกงชาติบ้านเมืองเนี่ยแต่ถ้าเกิดปปชเป็นพวกคุณเนี่ยโอ้โห ไต่สวนที่ไรก็ไปไง นะคดีไม่มีมูลยุติเรื่อง จุกรูนะครับใครจะเป็นนายกไปมีคนไปแจ้งความที่ปปช ถ้าปปชเป็นพวกใครอ่ะถ้าพวกเดียวกับนายกนายกก็รอดแต่ถ้าถ้าพวกแต่ถ้าเกิดคนละพวกกับนายกอ่ะนายกแม่งก็ต้องกลัวปปชเพราะฉะนั้นสวนี่แม่งใหญ่กว่าถ้าใครคุมสวได้แม่งก็ใหญ่กว่านายกอ่ะ และยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นพรรคการเมืองเนี่ย เป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยและคุมและคุมและมีอ่าคุมสวทั้งหมดด้วยมันก็คุมทั้งหมดนี่องค์กรอิสระ เลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนตัดสินคดีการเมืองปปช ตรวจสอบการทุจริตคณะกรรมการการเลือกตั้งกับพวกกูองค์กรอิสระต่างๆพวกกูหมดไปไง ประธานศาลด้วยอีกนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประธานศาลปกครองศาลอะไรต่างๆคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นะถ้าควบคุมได้หมดอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะ อย่าไปคิดว่าเป็นแม่งเป็นเรื่องจริงนะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุติสมมุติว่ามีสีน้ำเงินเป็นฝ่ายรัฐบาลและสมมุติว่าสวเป็นสสีน้ำเงินหมดแล้วคุมอะไรทุกอย่างได้นักการเมืองเนี่ย ที่ทำอะไรผิดเนี่ยนะก็ไม่ต้องติดคุก นะสมมุตินะถ้าเขาคุมได้นะอันนี้เป็นเรื่องสมมุติอันนี้เป็นเรื่องเรื่องล้อเล่นเฉยๆอย่าไปพูดจริงเดี๋ยวแม่งฟ้องกู จุกรู เพราะฉะนั้น เป็นไงมันคุมได้หมดอ่ะ สมมติว่านายกทำผิดก็มีคนไปร้องปปชอ้าวปปชก็พวกเราเพราะเราคุมสวก็อ่าเป็นไงสั่งไม่ฟ้องเพราะอะไรไม่มีมูลยุติเรื่องสบายใครนะรอด ไปขึ้นศาลก็ไปไงอ้าวตุลาการกูเลือกมาเนี่ยพวกกูสมมตินี่เป็นเรื่องสมมติอันนี้เป็นเรื่องเรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องจริงไม่เกิดหรอก นะครับอย่าไปบอกว่าเรื่องจริงเดี๋ยวเขาฟ้องเราเพราะฉะนั้นมันก็ได้คณะกรรมการการเลือกตั้งอ้าวของเราใบแดงเนี่ย ของเราใบส้มไม่ต้องหรอกครับเอาใบขาวไปเลย นะครับอันนี้คือเล่าให้ฟังนี่เป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดเลยจุกรูฟังพี่เดแล้วแม่งต้องฉลาดอย่างโง่พอโง่ปุ๊บพูดเสร็จแม่งก็ต้องเข้าไปคุก
Music. Start.